เวลาที่เรามีเรื่องไม่สบายใจ บางเรื่องมันก็ปรึกษาเพื่อนไม่ค่อยได้ อยากปรึกษาพ่อแม่เขาก็ไม่ค่อยเข้าใจ บางทีก็อยากมีใครสักคนที่เราคุยได้อย่างสบายใจ
ก็อยากมีสักที่หนึ่งนะในมหาวิทยาลัยที่เหมือนกับว่าเป็น safe zone ของเราอะที่ที่เราแบบปลอดภัยอะจะกลับไปตรงนั้นได้เสมอเวลาที่เรารู้สึกไม่สบายใจขึ้นมา
สวัสดีค่ะ Hotline MU Friend ค่ะ ต้องการเข้ามาพูดคุยที่ MU Friend ใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้ห้องว่างอยู่ค่ะ มาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นัดหมายกันไว้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เนาะห้องว่างทั้งสองห้องเลยนะคะ เลือกได้เลยนะ MU Friend มันเป็นเหมือนเพื่อน friendly น่าเข้ามาพูดคุย น่าเข้ามาใช้สถานที่อะค่ะ อยากให้รู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่อาจจะมีปัญหาความเครียด หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามาคุยได้ไหมทะเลาะกับแฟน ไม่รู้ว่าจะขอโทษเพื่อนยังไงงอนกับเพื่อนมาได้หมดเลยค่ะ ทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เนาะหรือคนที่รู้สึกว่าไม่มีใครรับฟังไม่มีที่ที่จะระบายพูดคุยอยากให้มานึกถึงเราค่ะ
แล้วเนี่ยเรามีดีดีบวกด้วยใช่ปะพอมันมีดีบวกอ่ะมันก็เลยมาฉุด
คือเหมือนตอนปีหนึ่งอะค่ะหนูตอนนั้นมีปัญหาเรื่องการเรียน ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยสนิทกับเพื่อนเท่าไหร่ เพราะว่าเพิ่งปีหนึ่งแล้วก็ยังไม่ค่อยมีเรียนวิชาคณะ ก็จะเป็นพวกวิชาเรียนรวม ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มแบบคลาสร้อยกว่าคน ซึ่งไม่รู้จะคุยกับใครดี อยู่กับตัวเองในห้องแล้วก็ก็คงเครียดแล้วก็จมปักกับตรงนั้น ก็คือไม่รู้จะจัดการกับตัวเองยังไงอะค่ะ ก็เลยมาปรึกษาพี่ที่ MU Friend เนี่ยค่ะ พอดีเทอมหน้าเขามีเปิดสอบจะได้ ลงที่เป็นตัวต่อได้
จริงๆแล้วคือน้องๆที่มาเนี่ยเราสามารถที่จะดูแลได้ทุกรูปแบบค่ะเพราะฉะนั้นคือเราเองอ่ะซึ่งเป็นผู้ให้คำปรึกษาค่ะเราก็จะต้องรับฟังเขาแล้วก็เหมือนเรียนรู้ไปพร้อมกับเขาด้วยค่ะว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงแล้วเราก็ค่อยมาพูดคุยให้คำแนะนำและให้เขาเป็นคนตัดสินใจถ้าคุณเลือกแล้วมันผิดทางหรือว่ามันยังไม่ใช่นะขณะนั้นก็ไม่เป็นไรคุณกลับมาหาเราใหม่ได้
ตัวคนก็คือพวกเรานะคะที่จะให้เราสำรวจนะคะเวลาเรามีความเครียดเนี่ยมันมีอะไรแสดงออกมาบ้าง กิจกรรมที่ทำก็จะแบ่งเป็นประมาณ สอง ประเภทใหญ่ๆนะคะเป็นกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาในเรื่องของสุขภาพใจสุขภาพจิตค่ะการเสริมสร้าง self-esteem ค่ะในเรื่องของ self-image การมองตัวเองยังไงให้เป็นด้านบวกนะคะหรืออย่าง stress management การจัดการความเครียดค่ะครอบครัวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสังคมมีการเปลี่ยนแปลงเนาะให้สำรวจนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้างแล้วก็อีกกิจกรรมรูปแบบหนึ่งก็จะเป็น Art for Relax มีอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือมีห้อง relaxation room นะคะที่ให้น้องๆสามารถมาฟังเพลงเพื่อ relaxation เป็นเพลงบรรเลงเพลงเพื่อการผ่อนคลายนะคะ น้องนักศึกษาคนไหนอยากมาใช้พื้นที่ของ MU Friends ก็สามารถใช้ได้นะคะมีน้องๆหลายคนที่มาใช้พื้นที่สำหรับติวหนังสืออ่านหนังสือหรือมาพูดคุยกันกับเพื่อนก็สามารถมาใช้พื้นที่ได้ค่ะในการทำกิจกรรมก็ตามหรือในการให้คำปรึกษาน้องๆก็ตามเนี้ยค่ะสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นมาตลอดนะคะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยค่ะมีศักยภาพในการที่จะแก้ปัญหานะคะบางครั้งในในช่วงเวลาบางช่วงของชีวิตมันอาจจะทำให้น้องๆรู้สึกว่าปัญหานี้มันผ่านไปได้ยากมันไม่มีคนช่วยประคับประคองเขาผ่านไปเลยแต่เชื่อว่าถ้าเกิดมาพูดคุยกันมาหาทางแก้ปัญหาร่วมกันก็คิดว่าน้องๆน่าจะผ่านปัญหานี้ไปได้ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นเลยชัดๆก็คือเขาจะชอบเรื่องของการไปเป็น นักร้องประสานเสียงมาก พยายามให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนเขาว่า ให้เขาไปเรียนเลย ก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เขาได้ผ่อนคลาย ได้ไปเจอสิ่งที่เขารักนะคะ ได้ได้ไปทำสิ่งที่เขาอยากทำ ก็ทำให้เขาเริ่มต้นจากตรงนั้นในการที่จะฝึกพบเจอผู้คนหรืออะไรต่างๆ สามารถทำกิจกรรมอื่นๆได้ดีมากขึ้น
ค่ะก็คืออยากจะบอกเพื่อนๆที่มีความเครียดหรือความกังวล ความเศร้าหรือความคิดความรู้สึกด้านลบอะค่ะว่าให้เปิดใจแล้วก็มาคุยกับพี่ๆเขาก็คือพี่ๆเขาเป็นกันเองมากเลยค่ะก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเวลามีใครสักคนรับฟังเราค่ะคือรู้สึกว่าเราโชคดีที่อยู่ในมหาลัยที่เป็นมหาลัยเกี่ยวกับการแพทย์แล้วเขาก็ดูแลทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจของนักศึกษาค่ะก็อยากจะขอบคุณพี่ๆ MU Friend ค่ะที่เป็นคนที่คอยรับฟังหนูในวันที่หนูมีปัญหาแล้วก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงค่ะ
เพราะการฟังไม่ได้ใช้แค่หู MU Friends เพื่อนที่รับฟังด้วยหัวใจ